วันนี้วันดี วันพระ ตรงกับวันอาทิตย์ ขอให้ชีวิตก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวข้ามปัญหา ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวพ้นความทุกข์ ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปสู่ความหวัง ก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆ ก้าวที่มีความสุข สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ